คุณผู้ชมครับ ผมวัดมาแล้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 600เซนติเมตรครับคุณผู้ชม <laughs> ต้นไม้ต้นเดียวนะครับ เส้นรอบวงเนี่ยนะครับ รอบต้นของเขานี่600เซนหรือว่า6เมตรครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดนะครับโอ้ยดูสิครับ มองไปนี่3ต้นที่อยู่ต่อหน้ามีแต่ต้นงามๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะเป็นคันนาทองคำนะครับ ที่มีอายุมากกว่านั้นซะอีกนะครับเนี่ยสวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมนำพาคุณผู้ชมมาดูการปลูกต้นไม้ป่าบนคันนานะครับคุณผู้ชมครับ และภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือ ต้นยางนานะครับ ซึ่ง แตกกิ่งก้านออกไปนะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกำลังน่ารักพอดีพอดีนะครับ น่าจะได้รับการปลูกสัก หลายปีแล้วนะครับ นี่คือต้นยางนานะครับที่ เจ้าของท่านได้ปลูกไว้นะครับ คันนาของท่านนี่เป็นคันนาใหญ่นะครับ น่าจะได้รับการ ดันดินขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้นะครับ ลงบนที่ดินที่เป็นคันนาของท่านนะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีการตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ บริเวณนั้นนะครับ ลำต้นเขาก็สูงขึ้นไปนะครับ ก็พอดีผมได้ไปถ่ายทำนะครับ เกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วลงคลิปวิดีโอไปนะครับ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่า ไม่ไปถ่ายหน่อยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่ สวนคุณป้าของท่านนะครับ วันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้พบแต่เฉพาะต้นไม้ใหญ่สิครับ ยังพบการปลูกไม้ป่าบนคันนานะครับ ซึ่ง น่าสนใจมากๆนะครับ ผมก็เลยขอรวบให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ว่า ต้นไม้ใหญ่นะครับ รวมไปถึงไม้ป่าบนคันนานะครับ มันมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ลำต้นของเขานี่สูงใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ครับ การปลูกของท่านนี่นะครับ ระยะห่างนี่เป็น10 เมตรเลยนะครับนะครับ นู่นนะครับ แต่ละต้นมันจึงใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ท่านก็ปลูกนะครับ ในนาของท่านนี่นะครับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมนู่น ครับ เป็น10 เมตรนะครับ ต่อการปลูก1ต้นนะครับ ฉะนั้นต้นไม้มันโตอย่างแน่นอนนะครับ และท่านไม่ได้ปลูกเฉพาะยางนานะครับ ต้นฝั่งนั้นก็จะเป็นต้น กระบกนะครับต้นนั้นนะครับ มีต้นสะเดาด้วยนะครับ มีต้นมะหวดด้วยนะครับ เนินนะครับที่เป็นภาษาอีสานเรียกว่าโพนเนี่ยก็จะมีต้นสะเดานะครับ อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูต่อนะครับ เนี่ยครับต้นยางนานะครับ ผมว่าการปลูกต้นไม้บนคันนาเนี่ยครับเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากๆนะครับ ขอแต่ว่าขอให้คันนาของท่านนะครับมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเดินเนาะ นะครับถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องเดินบนคันนานะ ถ้า จำเป็นที่จะต้องหลบต้นไม้นะครับมันก็ทำให้การเดินลำบากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคันนาใหญ่นะครับ เราสามารถเดินได้นะครับ มีต้นไม้ด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับ นี่ครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับเอาเทียบกับฝ่ามือผม นะครับ นี่คือไม้บนคันนานะครับคุณผู้ชมนะครับ และต้นที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ เป็นต้นตะเคียนทองนะครับโอ้โหงามมากเลยนะครับ ก็จะมีการสร้างกระท่อมหลังเล็กๆนะครับเอาไว้เวลาท่าน มาเยี่ยมชมสวนนะครับนี่ครับดูรากของเขานะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ มาปุ๊บเขาก็จะแตกกิ่งก้านออกไปนะครับปกติต้นตะเคียนนี่จะ ลำต้นสูงนะครับต้นนี้ รีบแตกไปหน่อยนะครับ กิ่งก้านแตกเร็วไปนะครับ แต่ก็มีความงามนะครับคุณผู้ชมครับนี่ต้นนี้เป็นต้นประดู่นะครับคุณผู้ชมนี่ ประดู่เนี่ย ต้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีการ ออกผลแล้วนะครับนี่ มีผลแล้วนะครับพร้อมที่จะขยายเผ่าพันธุ์ได้แล้วนะครับ โอ้โหไม่ต้องห่วงครับเวลาสมมติว่ามากระท่อมตรงนี้เนาะ จะเป็นกระท่อมที่เย็นมากนะครับเพราะว่า นอกจากจะมีสังกะสีเนี่ยเป็นหลังคานะครับเหนือสังกะสีขึ้นไปนะครับก็จะมี กิ่งไม้นะครับเป็นใบไม้นะครับมาปกคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ เหมือนกับว่ามีฝ้าด้วยนะครับเป็น 2-3 ชั้นเลยนะครับ ความเย็นนี่ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้จะเป็นต้นอะลางนะครับคุณผู้ชม ฝั่งนู้นทำนาแล้วนะครับข้าวเขียวแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งผมนี่ เพิ่งไถนานะครับ ปรับหน้าดินเตรียมนะครับยังไม่ได้เริ่มลงมือนะครับ นะครับตอนนี้ผมพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นคันนาคันกลางนะครับซึ่ง จะมีต้นไม้นะครับก็คือต้นตะเคียนทองนะครับ ยืนเรียงแถวกันอยู่นะครับ นี่ครับ ตะเคียนทองต้นนี้นี่นะครับ จะมีหลายกิ่งนะครับแตกออกจากต้นเดียวนะครับ นี่ครับความงามเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม้บนคันนานะครับให้ดูรากนะครับ รากที่เขาออกไปทำมาหากินนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับไถนาตรงนี้นะครับรากเขามาถึงตรงนี้นะครับมีบางส่วนออกมาแต่ก็ โดนไถนะครับก็เขาก็จะแตกออกข้างๆนะครับเพื่อให้ ตัวเองสามารถทำมาหากินได้นะครับ การทำไร่ไถนานะครับ ก็จะยังคงทำปกตินะครับ แต่ผลประโยชน์ที่จะได้ตามมาก็คือ สิ่งที่เรียกว่าต้นไม้นี่นะครับ ได้ร่มเงาไม้นะครับ ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่นะเราก็ได้ร่มเงาของเขาครับ เราได้อากาศบริสุทธิ์นะครับ ได้อากาศที่มีที่พักผ่อนที่เย็นขึ้นนะครับ และในอนาคตนะครับ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เนื้อไม้นะครับ เราก็ยังได้เนื้อไม้อีกนะครับ มีแต่ได้กับได้ครับคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยครับโอ้ยดูสิครับ มองไปนี่3ต้นที่อยู่ต่อหน้ามีแต่ต้นงามๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยคุณผู้ชมไม่ชอบแล้วคุณผู้ชมจะไปชอบแบบไหนอีกนะครับ นี่สุดยอดแล้วนะครับนี่ นะครับ ความงามนะครับ ที่เรียกว่าต้นไม้นะครับนี่ เขาให้ประโยชน์กับเราเยอะให้ประโยชน์ตั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเขาเขาก็ยังให้ประโยชน์กับเราอีกนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ เกิดไอเดียอยากจะปลูกต้นไม้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ลงมือได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ปลูกต้นไม้เขาปลูกกันฤดูฝนนี่แหละนะครับ เราจะต้องไม่ต้อง ได้รดน้ำนะครับ อะไรดูแลอะไรเขาเยอะนะครับ เขาก็จะเติบโตเองนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้นไม้เนี่ยปกติเขาก็จะขยายเผ่าพันธุ์ในช่วงฤดูฝนนี่เองนะครับ นี่ครับ อันนี้จะมีแทงน้ำด้วยนะครับ มีระบบน้ำนะครับ นี่ โหยงามมากๆครับคุณผู้ชม เนี่ยผมลงคลิปหนึ่งไปนะครับ ที่บอกว่าเป็น คันนาทองคำนะครับ ตรงนั้นก็จะมีการปลูก ประดูนะครับ แล้วก็ต้นพะยูงนะครับ ซึ่งนะครับมีคนเข้ามาชมเป็นจำนวนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะเป็นคันนาทองคำนะครับ ที่มีอายุมากกว่านั้นซะอีกนะครับ เนี่ย สวยไหมครับคุณผู้ชม <laughs> สำหรับผมผมชอบมากนะครับ เรียกได้ว่าหลงรักเลยแหละนะครับ นี่ แล้วอีกหน่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีเห็ดอีกนะครับนี่ แถวนี้นะครับ อาจจะได้เก็บเห็ดไป ทำอาหารกินกันอีกนะครับ ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ งามมากครับคุณผู้ชม สุดยอดสุดยอดครับ เนี่ยครับ เขายืนต้นนะครับสง่างามของเขานะครับ แตกกิ่งก้านแตกใบออกมานะครับ ดูยังไงก็สวยครับคุณผู้ชม เนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้อะไรเสียหายมากนะครับปลูกบนคันนาเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะชอบพยุงก็ปลูกพยุงไปนะครับ บางท่านอาจจะชอบยางนาก็ ปลูกต้นยางนาไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ให้ประโยชน์ให้ความร่มเย็นกับเรานะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะ พาคุณผู้ชมไปดูต้นยางนาใหญ่นะครับ นี่ที่คุณผู้ชมนะครับ แนะนำมาว่าเป็นต้นไม้ในสวนของป้าท่านนะครับ มองแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยใหญ่นะครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมลองเทียบกับต้นตาลที่อยู่ด้านหลังนี่ครับ มันใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปใกล้ๆนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับใหญ่มากครับนี่ โอ้ต้นไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ ผมเห็นไอ้ต้นแบบนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อยู่ในแถวๆจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ แถวๆจังหวัดยโสธรนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับ ไม่ได้แพ้ต้นใด ๆเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ น่าจะมีอายุเป็นร้อยปีเลยนะครับ นี่โอ้โหดูกิ่งก้านของเขาครับโอ้โห งามมากๆเลยนะครับ นี่ สุดยอดสุดยอดนะครับ ขอไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ เนี่ยผิวพรรณของเขานะครับนี่ งามครับคุณผู้ชมครับ มีร่องรอยการเอาน้ำมันด้วยครับนี่ ไม่ต้องห่วงครับต้นนี้ให้น้ำมันเยอะอย่างแน่นอนครับนี่ใหญ่มาก โอ้โหเรียกได้ว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า เส้นรอบต้นนี่เขาจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาลองเดาดูนะครับว่าได้ประมาณสักกี่ร้อยเซนนะครับ เนี่ยครับผมเริ่มจากตรงนี้นะครับตลับเมตรของผมนี่ มีความยาว 5 เมตรครับคุณผู้ชม ไม่ถึงนะครับเนี่ย500 เซนเนี่ยไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดต่อนะครับว่าได้สักเท่าไหร่นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมวัดมาแล้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 600 เซนติเมตรครับคุณผู้ชม ต้นไม้ต้นเดียวนะครับ เส้นรอบวงเนี่ยนะครับ รอบต้นของเขานี่600 เซนหรือว่า 6 เมตรครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดนะครับ แม่อาต้นไม้นะครับ สุดยอดสุดยอดครับ เนี่ยนะครับ ผม ยังไม่เคยเห็นต้นยางนานะครับ ในเขตอำเภอของผมเนี่ยอำเภอบ้านกรวดนี่ จะมีเส้นรอบวงถึง600นะครับ วันนี้ผมได้เห็นเป็นบุญตาเป็นครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับนี่ ที่อื่นนะครับ อาจจะมีเยอะนะครับ แถวแถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แถวจังหวัด ยโสธรนะครับ จะเยอะนะครับ แต่ว่าแถวเนี้ยนะครับ หายากนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมจึงขอบันทึกภาพนี้ไว้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับของในเรื่องของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์จากผู้ชมนะครับที่ เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ ให้ผมอนุญาตให้ผมมาถ่ายทำที่นี่ได้นะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้เส้นรอบวง 600 เซนติเมตรครับโอ้โหใหญ่มากๆนะครับ รับรองว่านะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นไม้ที่ ให้คุณค่านะครับ กับโลกของเรายาวนานเลยนะครับนี่ เพราะว่าเขายังให้ออกซิเจนให้อากาศกับเรานะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ